มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของต้นอังกาบหนูรักษาโรคมะเร็งได้หายขาดทางกรมการแพทย์โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พบว่าต้นอังกาบหนูไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคมะเร็งแล้วก็ไม่สามารถนำมาใช้รักษามะเร็งในมนุษย์ได้แต่ว่าก็มีผลการทดลองศึกษาวิจัยในห้องปฏิบัติการนะครับเป็นการวิจัยระดับเซลล์พบว่าต้นอังกาบหนูเนี่ยมีสารบางอย่างที่สามารถช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองแต่ผลดังกล่าวก็เป็นเพียงงานวิจัยเบื้องต้นครับยังไม่มีหลักฐานงานวิจัยทางคลินิกที่ยืนยันแน่ชัดว่าต้นอังกาบหนูช่วยรักษาโรคมะเร็งในมนุษย์ปัจจุบันการรักษาโรคมะเร็งหลักๆมีอยู่สามวิธีก็คือการผ่าตัดการให้ยาเคมีบำบัดและก็รังสีรักษาการรับฟังข้อมูลที่ไม่ผ่านการพิจารณาหรือว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงอาจทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนและก็อาจลดโอกาสการรักษาทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานด้วยนะครับการใช้สมุนไพรอาจจะส่งผลข้างเคียงกับผู้ใช้ได้นะครับดังนั้นควรศึกษารายละเอียดด้านสรรพคุณฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาและวิธีการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ